พันตำรวจเอกอนุชารมยนันท์รองโฆษกศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอ.รส.แถลงสรุปสถานการณ์การชุมนุมทั่วประเทศยอมรับว่ามีผู้ชุมนุมทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศอ.รส.กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ดูแลพื้นที่ประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงซึ่งมอบหมายให้ตำรวจภูธรเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจอาวุธป้องกันผู้ชุมนุมนำอาวุธเข้ามาในพื้นที่การชุมนุมในกรุงเทพมหานคร
นั้นนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็เน้นย้ำให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับเร่งสืบสวนสอบสวนนะครับ เพื่อที่จะได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะครับ ซึ่งผบ.ก็ได้ เน้นย้ำว่าการดำเนินการของข้าราชการตำรวจนั้นนะครับ เป็นการปฏิบัติหน้าที่นะครับสืบสวนหาข่าวนะครับตามแผนการดำเนินการตามปกติ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่ายังไม่มีการปรับกำลังเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชน ทั้งเพิ่มขึ้นหรือลดกำลังยืนยันใช้กำลัง 48 กองร้อยเช่นเดิมขณะที่การข่าวพบว่าอาจมีกลุ่มมือที่ 3 เตรียมก่อเหตุจึงมีคำสั่งตั้งด่านความมั่นคงทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดโดยเฉพาะถนนสายหลักเข้ากรุงเทพอย่างไรก็ตามประชาชนทั่วไปที่ต้องการเดินทางเข้ากรุงเทพช่วงนี้ควรวางแผนการเดินทางล่วงหน้าเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงป้องกันปัญหาการจราจร